โมทนาขอเชิญทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่เราได้มาพบกันในทุกวันอาทิตย์เพื่อที่จะนมัสการพระองค์เพื่อที่จะสรรเสริญพระนามอันบริสุทธิ์ก่อนที่เราจะไปนมัสการเรามาอธิษฐานในช่วงเวลานี้นะครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสร้างฟ้าสร้างสวรรค์และแผ่นดินโลกวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายมาพบพระองค์ต่อหน้าพระบัลลังก์ของพระองค์เพื่อที่จะนมัสการพระองค์ขอการทรงสถิตของพระองค์อยู่ท่ามกลางการนมัสการในวันนี้ที่จิตวิญญาณข้าพระองค์ทั้งหลายจะสัมผัสถึงการทรงสถิตของพระองค์วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะโห่ร้องส่งเสียงยกย่องสรรเสริญพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายขอมาเข้าเฝ้าพระองค์เพื่ออธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าสูงสุดข้าพระองค์ทั้งหลายขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับนมัสการพระเจ้าร่วมกันนะครับ
พระเยซู เราน้อมรับพระองค์ประกาศพระองค์เป็นราชา สถิตที่นี้ อยู่ท่ามกลางพวกเรา เรายกพระองค์นมัสการ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประทับที่นี้ พระเยซู เราน้อมรับพระองค์ประกาศพระองค์เป็นราชา สถิตที่นี้ อยู่ท่ามกลางพวกเรา เรายกพระองค์นมัสการ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์นมัสการเป็นบัลลังก์ พระองค์ เชิญพระเยซูประทับที่นี่ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ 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 เชิญพระเยซูประทับที่นี่ เชิญพระเยซูประทับที่นี่ ข้าได้พบพระองค์ และได้รู้จักความรักนั้น ไม่มีสิ่งใดเทียบเท่าพระองค์ พระองค์ทรงควรสรรเสริญ ข้าได้พบพระองค์ ข้าได้พบพระองค์ และได้รู้จักความรักนั้น ไม่มีสิ่งใดเทียบเท่าพระองค์ พระองค์ทรงควรสรรเสริญ พระเยซูทรงนำทุกสิ่ง ทรงเป็นความจริงยิ่งใหญ่ โดยพระนามพระองค์ ข้าได้เชื่อและไว้วางใจ ไม่มีสิ่งใดเกินพระองค์ ข้าได้พบพระองค์ และได้รู้จักความรักนั้น ไม่มีสิ่งใดเทียบเท่าพระองค์ พระองค์ทรงควรสรรเสริญ พระเยซูทรงนำทุกสิ่ ง ทรงเป็นความจริงยิ่งใหญ่ โดยพระนามพระองค์ ข้าได้เชื่อและไว้วางใจ ไม่มีสิ่งใดเกินพระองค์ พระเยซูทรงนำทุกสิ่ง ทรงเป็นความจริงยิ่งใหญ่ โดยพระนามพระองค์ ข้าได้เชื่อและไว้วางใจ ไม่มีสิ่งใดเกินพระองค์ ไม่มีสิ่งใด ไม่มีสิ่งใดเกินพระองค์ ดวงใจข้าสรรเสริญพระเยซู สรรเสริญความรักเต็มล้นฟ้า ข้าขอชูมือร้องเพลง ปากข้าสรรเสริญบรรเลง ดวงใจข้าบูชาพระองค์ ดวงใจข้า ดวงใจข้าสรรเสริญพระเยซู สรรเสริญความรักเต็มล้นฟ้า ข้าขอชูมือร้องเพลง ปากข้าสรรเสริญบรรเลง ดวงใจข้าบูชาพระองค์ เป็นที่ลี้ภัยเข้มแข็ง เป็นแรงเผชิญวันทุกข์ จิตใจข้าเอ๋ยจงมาบูชาพระนามบริสุทธิ์ ดวงใจข้าสรรเสริญพระองค์ ดวงใจข้าสรรเสริญพระเยซู สรรเสริญความรักเต็มล้นฟ้า ข้าขอชูมือร้องเพลง ปาข้าสรรเสริญบรรเลง ดวงใจข้าบูชาพระองค์ เป็นที่ลี้ภัยเข้มแข็ง เป็นแรงเผชิญความทุกข์ จิตใจเอ๋ยจงมาบูชาพระนามบริสุทธิ์ ดวงใจข้าสรรเสริญพระองค์ เป็นที่ลี้ภัย เป็นที่ลี้ภัยเข้มแข็ง เป็นแรงเผชิญความทุกข์ จิตใจเอ๋ยจงมาบูชาพระนามบริสุทธิ์ ดวงใจข้าสรรเสริญพระองค์ ดวงใจข้า ดวงใจข้าสรรเสริญพระองค์ ดวงใจข้า ดวงใจข้าสรรเสริญพระองค์ อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนาได้อยู่ใกล้ชิด ได้ที่นี้ในความงาม อยากจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ที่หนึ่งวันนี้ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่าพันวันในที่ใดๆ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ จะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบ ชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนาได้อยู่ใกล้ชิด ได้พินิจในความงาม อยากจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่าพันวันในที่ใดๆ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ จะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ จะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์
อาเมน ฮาเลลูยา สรรเสริญพระองค์ นมัสการนามอันบริสุทธิ์นามพระเยซูคริสต์เจ้า สุดท้ายนี้ขอพระเกียรติและพระสิรินั้นจงเป็นของพระองค์ทั้งในปัจจุบันนี้และสืบต่อไปเป็นนิจนิรันดร์กาล ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ ทั้งร่างกายและฝ่ายจิตวิญญาณ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ อาเมนครับ